โอ้เนี่ยมันใหญ่เลยนะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิกินหมดหรือบ่แต่ว่าสุดยอดหลายโอ้หลายๆเลยนี่าว่าีันะแสดีเนาะว่ามันสิสูมีทงละ2,000กีบได้บ ไปดีทุกคนตอนนี้ยูขอย C S P Channel เนาะมันมีที่พาทุกคนมากินนี่เลยทุกคนนี่คืออาหารหวางทุกคนบบแม่เน่าวัมือนนี้เหมือนนี้เขาเสิมาเทดเมนูมาหมาเนะเป็นมีเทดของเกาหลีเนาะซึ่งวาบุคคยใหกินเนื่อเคือะราในครั้งนี้กตลังว่าเสิม์ลองกิน ว่ารสสารมันสิเป็นจังไงว่าวเห็นตามท้องจริงไหมครับือว่าซีเพ็ดนะส่วนตัวแล้วก็มักกินเพ็ดอยู่แต่ว่านี่มันสิเพ็ดหอดไซเนาะมาลองกินบ้างครับขั้นตอนแรกสีไปเพ็ดเลยตอนนี้เดี๋ยวติดตามเบิ่งน้ำกันอ่าโอเคทุกคนตอนนี้เข้ากิดตมนะมม้มน้ำไว้เนาะน้ำคำถามว่าเดือดายเนาะ แล้วเสือมาลองตกเลยอะไรเก่งมากเลยโอ้เหนือมันง่ายเลยนะทุกคนว้าวโอ้โหเสือกินเม็ดหรือเปล่าตัวสุนยขอะไรยังมาลองตกงไไเ,มมเลยทางแหลกเลยนะที่ว่าเห็ดมีเห็ด ตอนนี้ครับะรอดฐานเนาะให้มันซุกก่อนเดี๋ยวสิซุ้มไฟเดี๋ยวมาหลุดนำกันว่ามันรสชาติทเป็นยังไงนั้นเพราะว่าแหวที่เขาชิก,กิ้นได้เนาว่าเพชรสมซือบอตอนนี้นงางกำลังปดเดี๋ยวเขาไปเบิ้งน้ำกันเลยเนาะตอนนี้เซนกำลังซุก โอเคนะทุกคนตอนนี้เฮ้าก็ถือว่าหลวกเส้นเป็นทีมหอยแล้วเนาะโอ้ยนะนะกินไรเซนไหมว้าวยาสิมาปุ่งกลางปุ่งของเธอเลยกลางปุ่งมันจะหายมาอีกสองอย่างเนาะแต่โอ้โหแมนะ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 ยังตัวนแมนยนะังตัวนี้เนาะใส่ตัวนี้ก่อนนะโอ้โหตัวนี้มันเป็นซอสบอซอสไหนนี้เป็นซอส,อสอโอ้ตอนทุกคนเยิมย้มเยิมย้มเยิม้ม สีกัะเป็นตาแสบ็บลายตอนนี้ครับก็ร่างสีกินเขาเทียงเลยนะโอ้ท่านกินเขาเทียงโอ้บรรยากาศจะเย็นดีนะทุกคนทุกวันล่มล่มแห้งไรเนี่ยทุกวันใส่เบัตรเลยนะใส่ก็แล้วงาของเราเป็นโอาตอนนี้มันจะเป็นงาเนาะเป็น,นงาแต่ตาเสีาลาย อทุกคนตอนนี้คาก็เดี๋ยวมนุษย์มันนะมนุษยมนุษย์ข้นวนนาตาเป็นเป็นยังไงปาทุกคนสิบหายเลยโอ้ยไหลไยๆเลยนี่ทาว่าสีสันเป็นกระแสเลยเนาะว้าววามันสสูงมีทงงละสองพันก <c oughs> นี่เดี๋ราคาเดี๋ยวประมาณทุงละทงหนึ่งเ้าพาั้าสกีบ ทางแรหล่นทะี่สื่อมีแพงทุกคนก็สือ่อแบบเดียวกเนาะสองสามสี่ฝันกินสุกซุกโอ้เวลาแสบขนาดทุกคนเอ้ยมาเนี่ยกินเขาน้ำกันทุกคนอืม กินห so ัวก <laughs> ินหยอดเลยกระแตสองพ่อสองแม่กำลังเคยกินมีแส็บปันอีูเลยแต่ถามว่าเพชรปองครตอนนี้มันท่านเพชรเนาะรู้สึกว่าธรรมดาแต่ว่าได้อยู่ปกติก็มักกินเพชรอยู่แต่เมื่อไรคือลองกินแล้วอย่างเวลามันเพชรอ่อนๆโดนๆใช่ไหมโดนนมันจังเต็ จากล้าทุกคนตาเห็นที่มันเราซื้อมาบุรายคือเงินทำบุรายนะทุกคนเงินมีแต่เศร้าพีน่ะเลยว่าซื้อฮอนหนึ่งมาล้วตบลองกินบ้างเงินทั้งเดือนนะครับสามพัน แบบร้านแบบร้านเพราะว่าเพจไลน์เนาะแต่ว่าถ้าเราขอยคิดว่าโอเคนะรู้สึกว่าเพจไลน์มาตอนนี้รู้สึกว่าหอนปากเอง มันเป็นแบบว่ากราบบกบกเพ็ดเนาะแต่ว่ามันรู้สึกว่าแต่มันหอนหอนปากเขาสิมันเป็นหอนหอนคือมันตานอยากใหกินแบบเพ็ดเนาะกินยาวกินยังไงน่ะแล้วกินแจว่ยมันสีเพชรยูเพ็ดแต่ว่าเพชรยาวมันก็ต่างเนาะเพ็ดตุ่นตาตาอะไรเนี่ยต่างอะไร แต่ถ้ามาเหมือนแสบบอลตัวแสบมันแสบก็มีปกติอยู่มีสองหอหาพันอ,อ้อแต่ว่าเนี้นี้ไหนจะได้สองหอแปดพันนะทุกคนหอสี่พันกีบรแต่ก่อนจะสามสามหอหาพันแต่เดือนนี้ก็ได้แล้วลตัวนี้ก็สมกับราคาดี่เนาซั้อมนแพงเนะ มันเป็นแบบโบโบเพชรแต่ว่าจะเป็นยางไรนะหอนหอนปา่าคือเพชรก็คือว่าโบเพชรแต่ว่าหอนเป็นหอนหอนแสบหัวาปากแตก <c oughs> วะเนาะหัวหยอกซื้อ ไปกินอีกับอยบ mm. ากกินอยู่แล้วทุกนแต่ว่านาจะโดนอยู่เพราะว่าส่งเงิผมไม่เงินเ <c oughs> งินหมดแต่ว่าเงนนนาาินก่อนที่ตายในเศร้าขันกะีดซื้อฮอนีนอ่ะมันตายเล์ไรล่ะ <c oughs> รถสายอโอเคเลยนะ สมกับทางแหลกเนาะคือเคยกินเนาะทางแหลกเลยเนี่ยตัวกินมาหมาบเล็ดเห็นแต่เขาเจะเอารีวิวนะ่ายคลิปเห็นหลายคนเห็ดเนาะแบบสีสันก็เป็นด่าแสบเลยแต่บอกินบอสิได้ลองเองเนาะเก็บเงินสะสมมา ล้างก่อนตัวเราียแล้วนเบิร์เลยเนาะกำลังลดขาดต้อุดยงดะจากี่วบูเพก็เริ่มมาแล้วน้ำตาน้ำมูมาแล้วแกะเพิ่เติมถอดกล้วยถอดกล้วยทุกคนต่วเาเวลาบูเพ็เหรต้นนี้ช่แก่มาทุกคนถอดกล้วยถอดมัน ตอนนี้นแห้งดีกว่าน้ำตาก็เริ่มไหล<ม>พวกติกกมากที่เพชรด้วแต่ตัวน,นี้เพชรจะเป็น <c oughs> อย่างไไดิกลิาเด็กน้ำตาอะไรนะน้ำตาไห ซื้อมากินไหมตัวแสีวะมันทุกคนมัน,นมันบูมแน,นเฮาอะนี่าขายขายมันเงินนะกินคนเดียวก็เก่าเพราะว่า,วาให้สองคนเดียว รัดต่อคุ้มีลเป็นเองนะตัดต่อละเป็นเอกขอบขอบนอกหนุ่มหน่อยทุกคนเบอร์แลบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเนี่ยไหนสอง C H P เดินหน,น้าเด่นเดินหน้าต่อไป แต่บงคนกับจับจับต้องหาเมเพชดนะรับขนมขนมซื้อมาหาพังเศร้าพังเป็นะหาพันวดโตแล้วตัวหาเงันไป มักคือมักคือแล้วก็ไทยเขาเออฟักตองแหคนเดี๋วดูนักขั้นเนจังเด้อย ย้าเขพาะจบพิเศ่านก่นอนเนาะย้ํนะยม,มือดึงหนาย้ํามือ่อดข้างใครับชิ้นหนาลืมบองแหลมกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพือเป็นกำลังใจให้่อยสอง TSP ได้ไปทุกคนไป